สวัสดีค่ะ ช่องแนวอยู่ neaw kin ค่ะ วันนี้นำเสนอแกงส้มมะรุมค่ะ ไปดูวิธีการทำเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่พริกแกงส้มลงไปนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ ถ้าตำเองก็จะมีส่วนผสมของกระชายนะคะพริกหอมกระเทียม แล้วก็กะปิบางส่วนนะคะ อันนี้เราก็เพื่อความสะดวกนะคะ ก็ซื้อมาเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่แล้วก็ละลายให้เข้ากับน้ำนะคะ ก็รอให้น้ำเดือดนะคะ ถ้าน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมมะรุมนะคะของเรานะคะ มะรุมรอบนี้นะคะ ใส่มะรุมฝักอ่อนๆค่ะ ไม่เป็นเซนแข็งนะคะ กินง่ายนะคะ ไม่มีใยอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเอามะรุมเล็กๆนะคะ สามารถเด็ดได้เลยนะคะ อันนี้อร่อยนะคะ เราสามารถแกงได้2รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นใหญ่เลยกับรุ่นเล็กเลยนะคะ เราก็ได้มาจากบ้านของพี่ของเรานะคะนำมาทำเรียบร้อยนะคะ ใส่ดอกด้วยก็ได้นะคะ ดอกมะรุมก็แกงอร่อยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ในส่วนของมะรุมนี่นะคะ เป็นพืชสมุนไพรนะคะ ทานได้แล้วก็มีประโยชน์อร่อยมากๆเลยนะคะ เราก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่กะปิลงไป แกงมะรุมจะขาดไม่ได้ก็คือกะปินะคะ ก็ใส่ลงไปสักนิดนึงนะคะ ก็ไม่นิดหรอกเยอะพอสมควรนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไป ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะคะ ประโยชน์ของมะรุมนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ต้านแบคทีเรียนะคะ ลดความดันนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ จากนั้นเราใส่รสดีลงไปนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ใส่รู้สึกว่าน้ำซุปมันจะอร่อยมากขึ้นนะคะ ก็เลยใส่นะคะ ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลนี่ตามความชอบนะคะ มากน้อยตามความเหมาะสมกับปริมาณนะคะ เราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เพราะว่าการทำกับข้าวนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็รสชาติที่ตัวเองชอบนะคะ ก็รอให้หม้อเดือดนะคะ หม้อก็จะเดือดแบบนี้นะคะ ผุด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 นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาทูนะคะ ในส่วนของเนื้อปลานี่จะใส่ปลาอะไรก็ได้นะคะ หรือจะใส่พวกกุ้งก็ได้นะคะ ในส่วนของแกงส้มนะคะ แต่วันนี้เรามีปลาทูเราก็จะใส่เนื้อปลาทูหรือว่าตัวปลาทูลงไปเลยนะคะ ก็เป็นปลาทูนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เพราะเราแกงในหม้อที่ไม่ได้ใหญ่นะคะ ก็ใส่แค่1ตัวก็พอนะคะ ก็รอให้ทุกอย่างสุกนะคะ เนื้อปลาเราเข้ากับน้ำนะคะ แล้วก็ทุกอย่างสุกนะคะ เราก็รอไปสักพักหนึ่ง ในส่วนของนะคะ แกงมะรุมนะคะ ก็จะต้องใส่มะขามเปียกนะคะลงไปนะคะ เพื่อที่จะได้รสนะคะ ชาติที่เปรี้ยวอมหวานนะคะ เพราะว่ามะขามเปียกนี่จะทำให้แกงส้มมีรสชาติที่อร่อยนะคะ เราก็ใส่ไปจำนวนหนึ่งก่อน เดี๋ยวชิมดูก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่เปรี้ยวนะคะ เราก็ค่อยใส่น้ำมะขามเปียกตามลงไปอีกก็ได้นะคะ ระหว่างนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะคะ ในส่วนของมะรุมนะคะ สามารถทานยอดดอกและก็ผลได้เลยนะคะ ในส่วนของยอดเนี่ย เราเอามานึ่งปลาอร่อยมากเลยค่ะ หรือเอามาลวกน้ำพริกนะคะ ในส่วนของดอกก็สามารถนำมาแกงได้นะคะ จะเป็นแกงส้มแกงธรรมดา หรือว่าจะแกงเลียงนะคะ แกงอ่อมก็ได้ทั้งหมดนะคะ วันนี้เราจะใส่มะเขือเทศลงไป ที่จริงจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ที่เราใส่มะเขือเทศนะคะ เพราะว่าต้องการเพิ่มสีสันแล้วก็ต้องการรสเปรี้ยวของมะเขือเทศนะคะ เราก็เลยใส่ลงไปนะคะ ที่จริงไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากใส่นะคะ เราก็ชิมรสดูค่ะว่าได้รสชาติตามต้องการหรือยังนะคะ ตอนนี้เรายังไม่พึงพอใจกับรสชาติเปรี้ยวของมะขามนะคะ ของแกงส้ม เราก็เลยต้องเอาน้ำแกงนะคะ ไปละลายกับมะขามเดิมนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็ไปละลายอีก เพื่อที่จะนำน้ำมะขามลงไปในหม้ออีกนะคะ จะได้รสชาติที่เราต้องการนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็เทน้ำมะขามลงไปเลยนะคะ แล้วก็ให้หม้อเดือดอีกสักครู่นึงนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ชิมรสเลยค่ะ ชิมรส ตอนนี้กลิ่นก็หอมมากนะคะ แกงส้มเนี่ย ถ้าเราทำแกงส้มนะคะ เราก็ต้องมีไข่เจียวร้อนๆด้วยนะคะ รสชาติของอาหารจะได้อร่อยมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เราใส่ผงชูรสลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้อาหารของเราอูมามิยิ่งขึ้นนะคะ คนไหนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ว่าถ้าใส่ก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ เราก็เลยต้องใส่ลงไปนะคะ ตอนนี้แกงของเราก็กำลังเดือดผุดผุดผุดนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆต้องมาแล้วนะคะ ในส่วนของแกงส้มเนี่ยเป็นอาหารที่นะคะ ลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ เพราะมันไม่มีไขมันนะคะ มีน้ำตาลก็มีแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ทำให้การขับถ่ายของเรานะคะ สะดวกมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็หันมากินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ คนไหนที่แบบชอบกินของทอดของผัดอะไรเงี้ย ก็ลองมากินแกงดูบ้างนะคะ แกงก็เป็นส่วนผสมของผักแล้วก็สมุนไพรนะคะ ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมากินผักเยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ แกงของเรานะคะ แกงส้มเนี่ยไม่ใช่แค่แกงมะรุมนะคะ แกงส้มนี่สามารถนำผักนานาชนิดได้ เรามาแกงได้ อาทิเช่นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเนี่ยก็แกงได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสายบัวนะคะ สายบัว หัวไชเท้านะคะ ชะอมนะคะ ชะอมก็จะเป็นชะอมชุบไข่ทอดนะคะ อาหารของเราก็เรียบร้อยแล้ว รสชาติอร่อยแล้ว ทุกอย่างสุกนะคะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ แกงของเราก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ